สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกๆ คน มื้อนี้ก็พบกันกับช่องคนหลังเขานะครับเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้พามาเบิ่ง มาเล่นนำหมาน้อย นี่แหละตัวจริงคนหลังเขา <laughs> บ่ค่อยได้ออกกล้องเทื่อครับ เห็น บ่กล้าเอาออก อาย ว่าได้ถึง เว้าบ่เก่ง ครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาเล่นนำหมาน้อย กับน้องน้ำหวาน เอาหมาน้อยออกมาข้างนอก มาเบิ่งความน่ารักของหมาน้อยมื้อนี้ สิเป็นแบบใดจั่งใด น้ำหวาน น้ำหวาน มาพี้ มานี่ มานี่ เร็ว เร็ว นี่ครับ น้ำหวานกำลังออกมา มานี่ มานี่ มาเข้ากล้อง เอ๊ะ นี่ครับน้องน้ำหวาน ยิ้ม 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 อย่าไป อย่าไป ยิ้มกัน ยิ้ม ยิ้มเข้ากล้อง จ๊ะเอ๋ <laughs> นี่ครับ อยู่แต่ละมื้ออยู่กับหมาน้อยนะครับ เห่าดีครับ เห่าเก่ง ส่วนมากมันจะเห่าฟานนะครับ ส่วนมากจะเห่าฟาน เห่าหมูป่า เห่าสัตว์ทุกอย่างนะครับ ที่มันเข้ามาในฟาร์ม คนก็เห่าเด้ <laughs> เห่าเก่งคัก <laughs> เนาะ น้ำหวาน เห่าดี หมาเป็นหมาหิมะครับ หมาหิมะ หมาทนหนาว อยู่กับความหนาว แต่ว่าหน้าร้อนนี่บ่ไหวครับ มันร้อน มันบ่คือหน้าหนาว มันบ่ทนปานใด มันเซา มันสิถอดขนนี่ครับ หน้าหนาว โอ้ หน้าร้อน หน้าร้อน หน้าร้อนหมาสิถอดขนออก เปลี่ยนขน ความงาม มันสิเปลี่ยนขนหน้าร้อน หน้าร้อนสิเป็นแบบหนึ่ง หน้าหนาวสิโป่งออกมาใหม่ มาเปลี่ยนใหม่ อันนั้นอันนี้ใหม่ หมุนตัว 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 มา มานี่ <laughs> นี่แหละครับ ความน่ารักของหมาน้อยตัวนี้ ครั้งแรกแหละครับที่ได้ออกกล้อง มาออกกล้อง จ๊ะเอ๋ <laughs> จ๊ะเอ๋ เยี่ยม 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 จ๊ะเอ๋ <laughs> นะ จ๊ะเอ๋ครับ สวัสดีครับ เอาถ่ายรูปให้ ยิ้ม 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 อยู่ดีๆ กัน อยู่ดี มา อยู่ดีๆ สิถ่ายให้ออกกล้อง อยู่ดีๆ อยู่ดีๆ อย่าโดด อย่าหมุนตัว โอ้ย น้ำหวานดื้อ <laughs> ดีใจได้ออกข้างนอก ครับ จั่งใดก็ไว้ส่ำนี้ก่อนครับ เดี๋ยวลงงานกันครับ สิได้เฮ็ดงานแล้ว จั่งใดก็ฝากช่องด้วยครับ คนหลังเขา เข้าไปเบิ่งแหน่ ติดตามจักหน่อยนะครับ เป็นคนอีสานบ้านเฮานี่ล่ะ คนจังหวัดอุดรธานีครับ เป็นคนอุดรธานี แต่ว่าตอนนี้มาเฮ็ดงานอยู่เกาหลีครับ ชีวิตเด็กคนเกาหลี เลี้ยงหมูครับ แต่ละมื้อชีวิตอยู่กับหมู แล้วก็มีแต่หมาน้อยนะครับ เป็นหมู่ <laughs> ครับ จั่งใดก็ถ้ามีคนนั่นก็กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้เฮ็ดต่อๆ ไปจักหน่อยเนี่ย คลิปต่อๆ ไป อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ น้ำหวาน น้ำหวาน มานี่ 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 เร็วๆ มา บ๊ายบายกัน น้ำหวาน มานี่ เร็วๆ มา มา บ๊ายบายกัน บ๊ายบาย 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 บ๊ายบายกัน บ๊ายบาย สวัสดีจ้า บ๊ายบาย บ๊ายบาย <laughs> ครับ จั่งใดก็ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ ครับ สวัสดีครับ